ไปกันที่สามทีมวันนี้ที่เป็นข่าวดังนะครับ อย่างที่เรียนว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันก็มาจากที่มีข่าวลือว่าอเล็กซานเดอร์กาม่าอาจจะไม่ได้ไปต่อกับบุรีรัมย์นะครับ
อืม ครับ อืม
ทั้งทั้งที่เอาจริงๆแล้วผลงานของบุรีรัมย์ก็ไม่ได้ไม่ได้แย่มากนะโยมันก็มีช่วงช่วงดีช่วงดาวนะครับ
ช่วงดับใช่ใช่
แต่ว่า แต่ว่าจะไม่ได้ไปต่ออันนี้ก็ก็ก็มีการลือกันมา สองสาม วันละนะครับก็ยังยังยังนิ่งๆกันอยู่นะครับแล้วอยู่ๆเมื่อวานเนี่ยนะครับเอ่อวันก่อนนี้ผมก็ได้ยินข่าวมามีคนกระซิบมาบอกว่า
ครับ
จับตาดูอิชิอินะนะครับว่าจะจะไม่ต่อสัญญากับสมุทรปราการเพราะเขากำลังจะหมดสัญญากับสมุทรปราการไงนะฮะ
ครับ ครับ
แต่ว่าคงจะไม่ไปที่ไหนหรอกในในเมืองไทยเขาน่าจะกลับญี่ปุ่นเขาบอกอย่างนั้นนะฮะอ่ะแต่ว่าโยก็บอกว่า
อืม
แม่ไอการที่บอกว่าคิดถึงบ้านหรือว่าไอการที่บอกว่าเอ่อ
อืม
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรห่วงลูกอะไรเงี้ยมันไม่น่าจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่การย้ายทีมคึกคักคึกคักแบบนี้นะถ้าจะกลับ
ครับ
เอ่อญี่ปุ่นมันก็กลับกลับตอนไหนก็ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะมีจะย้ายทีมมันคงจะมีนัยยะว่าจะไปทีมไหนหรือเปล่าโยก็ให้ข้อคิดไว้อย่างนี้นะอ่ะโอเคนะครับเพราะวันนี้นะครับ
<laughs> ใช่
ข่าวเรื่องของกาม่าชักจะชักจะมีแนวโน้มว่าจะจริงมากขึ้นนะครับนั่นก็คือบุรีรัมย์จะเปลี่ยนโค้ชนะครับแล้วก็
อืม
แนวโน้มว่าโค้ชที่เปลี่ยนเนี่ยจะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นอย่างอิชิอิถูกไหมโย
อ่าอ่าก็คือตามข่าวนะครับแล้วก็มีกระแสมาใครจำได้เกมที่ บุรีรัมย์
อืม
เกมล่าสุดหลังเกมเนี่ยอ่าต้องบอกว่าเก้าสิบนาทีเนี่ยจักรพันธ์แก้วพรหมเล่นดีมาก
ครับ
นักข่าวถามอิชิอ่านักข่าวถามอเล็กซานเดอร์กาม่าก่อนพี่ปูว่า
อืม ครับ
อยากให้จักรพันธ์อยู่ต่อไหมเพราะหมดสัญญาเหมือนกัน
อืมอืม
อเล็กซานเดอร์กาม่าบอกว่าถ้าเขามีสิทธิ์เลือกเนี่ย เขาจะเลือก
อืม
จักรพันธ์ให้อยู่ต่อพี่ปู อืมหลายคนฟังอาจจะเฉยๆนะแต่ว่าถ้าเราฟังดีๆเนี่ย
อืม อืม
ทำไมอเล็กซานเดอร์กาม่าถึงไม่มีสิทธิ์เลือกนักเตะอ่าอ่า
อืมอืม
ใช่ใช่แล้วก็มีข่าวอีกวันสองวันต่อมาว่า บุรีรัมย์ แคมป์ร้อนแล้วล่ะ แคมป์ร้อนเพราะว่าจะดึงนักเตะหรือว่าโค้ชจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าผลงานไม่เป็นไปตามเป้า
อืม
ซึ่งผมว่าให้มุมคิดว่าอเล็กซานเดอร์กาม่าเนี่ยเป็นการกลับมาครั้งที่สองส่วนใหญ่นักเตะเนี่ยน้อยคนนักนะจะกลับมาบุรีรัมย์อีกครั้งแต่ว่าโค้ชเนี่ยการกลับมาครั้งนี้เนี่ยถามว่ากาม่าทำผลงานดีไหมปีที่แล้วผมว่ากาม่าช่วยได้เยอะพอสมควรนะ
อืม ครับ อืม
กับ
อืม
การกลับมาอยู่อันดับสองขณะที่ปีนี้เนี่ยในช่วงที่เขาทรุดลงเนี่ย ต้องยอมรับว่านักเตะเขาเจ็บ
อืม อืมอืม
อืมแต่
อืม
บุรีรัมย์เล่นไม่เหมือนเดิมเล่นไม่สนุกเหมือนเดิมนะบุรีรัมย์เป็นบางเกมแต่บางเกมตื้อเนี่ยพี่ปูเห็นเลยว่าบุรีรัมย์บางทีก็ตื้อดื้อๆแล้วก็ คืออเล็กซานเดอร์กาม่าเป็นฟุตบอลเล่นเน้นผล
อ่าใช่อันนี้ใช่อ่า
ทำไม ทำไมกาม่าถึงประสบความสำเร็จกับเชียงราย
อืม
ที่ได้แชมป์ฟุตบอลถ้วย ฟุตบอลตีหัวเข้าบ้านคือทีเด็ดของเลสเตอร์กาม่า
อืม ครับ
อ่าอ่า
อืม
ขยับมาเมืองทอง
อืม ครับ
เมืองทองพอเล่นไปเล่นมาโอ้โหเมืองทองเล่นแล้วตื้อเล่นแล้วไม่มันเหมือนเดิมเลย
อืม อืมอืม
สุดท้ายมาอยู่บุรีรัมย์ บุรีรัมย์มีทรัพยากรพี่ปู มีของให้ใช้
ครับ
แต่ว่า
อืม
ปีนี้ก็ใช้ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพผมว่าส่วนหนึ่งก็คืออันดับบนตารางคะแนน แล้วฟอร์มลูกทีมหลายๆเกมเนี่ย
อืม
มันตอบโจทย์ว่าอาจจะไม่ตอบโจทย์กับบุรีรัมย์ที่ต้องการ
ครับ อืม
return หรือว่ากลับมาสู่บัลลังก์แชมป์ซึ่งถ้าฟอร์มแบบนี้พี่ปูลากกันไปยาวๆเนี่ย จะไปเบียดกับ
อา
บี จี จะไปเบียดกับ แบงคอกยูไนเต็ดเนี่ย
อืม
ต้องยอมรับว่า มันเหนื่อยนะพี่ปูกับฟอร์มแบบนี้แล้วเดี๋ยวบุรีรัมย์ก็มีข่าวว่าจะ
อืม
change นักเตะโดยเฉพาะนักเตะต่างชาติอีก
อืม
มันก็ยังก็ยังต้องเดาอีกว่านักเตะต่างชาติที่เข้ามาเนี่ยมันจะลงตัวกับ กับบุรีรัมย์หรือเปล่าด้วย
อืม อืมอืมอืมอ่ะ
อืม ใช่
ทีนี้เราเราไปดูว่าทำไมมันถึงไปออกที่อิชิอินะครับถ้าจะต้องไปอิชิอินะนะครับอ่ะเรื่องราวเรื่องนี้เป็นยังไงโยในแคมป์อ่าปราการเป็นยังไงคือหลังจากที่
อืม ครับ ใช่
อิชิอิเมื่อวันวันจันทร์บอกผู้เล่นบางคนนะครับอ่ะบอกว่าเขาไม่ทำปราการต่อแล้วนะนะครับ
ครับ
เมื่อวันอังคาร
<laughs>
เมื่อเมื่อวานเมื่อวานวันอะไรเมื่อวานวันอะไร
ครับ เมื่อวานเมื่อวานเกมกลางสัปดาห์วันพุธพี่ปู
เมื่อวานวัน อ่าอ่า
เกมฟุตบอลถ้วย
นะครับเขา อ่าเขาก็ล่ำลานักเตะอย่างเป็นทางการว่าเขาจะจบตรงนี้แล้วนะครับอืออ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มันจึงมีข่าวออกมานะครับที่นักเตะก็เอาไปไปบอกกันต่อว่าอิชิจะไม่ได้ทำแล้วนะครับแล้วอิชิเนี่ยไปลงล็อกที่บุรีรัมย์ได้ยังไงเออโย
ใช่ อืมครับ คือจริงๆแล้ว ถ้าใคร ได้ติดตามอิชิอิกับสมุทรปราการมาตลอดเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าความสนิทสนมของประธานสโมสรพี่เจี๊ยบกับอิชิ
อืม อืม
แน่นแฟ้นกันมาก พี่เจี๊ยบ
อืม
กับอิชิไม่ได้จ่ายกันแพงเยอะแยะมากมายนะครับถ้าใคร
อ่ะ พูด
ใครใครรู้ครับ
พูดเรื่องค่าเหนื่อย อนุญาต
อ่า
อ่าพูดเรื่องค่าเหนื่อยนิดนึงนะครับอิชิอิเนี่ยรับอยู่ที่ปราการแค่ สองหมื่น เหรียญนะคือ หกแสน บาท
อืม
หกแสน บาทเนี่ยไม่ได้มากนะโยขณะที่อเล็กซานเดอร์กาม่าเนี่ย
ครับ ใช่
รอบก่อนเนี่ยนะครับรับอยู่ที่บุรีรัมย์ สี่หมื่น เหรียญ สี่หมื่น เหรียญก็ล้านสอง
ครับครึ่งครึ่งนะ
เท่าตัวเลยนะครับรอบนี้ไม่แน่ใจว่ามันก็ไม่ต่ำกว่า
ใช่ ครับ
สี่หมื่น แหละ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ครับ
มันจะแตกต่างกันค่อนข้างเยอะในในค่าเหนื่อยนะครับอ่ะ
ครับ
โยบอกว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพี่เจี๊ยบนะครับอันนี้ก็ย้อนกลับไปว่าวันที่เราเข้าไปนั่งคุยกับอิชินั่งคุยกับพี่เจี๊ยบคุณสิริมาพานิชชีวะอนาโยนะครับ
อืม
เขาก็บอกว่าแนวทางในการที่เขาทำทีมสมุทรปราการเนี่ยเขาเริ่มต้นจากโค้ชนะครับด้วยการถามผู้เล่นว่าต้องการตัวเก่งๆนะครับมาช่วยทีม
ครับ ครับ
หรือต้องการโค้ชเก่งๆมาพัฒนาให้ให้ตัวที่มีอยู่เนี่ยมันเก่งขึ้นนะครับซึ่งแกนหลักของทีมก็บอกว่าอยากได้โค้ชเก่งๆนะครับนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่า
อืมอืม ครับ
คุณเจี๊ยบเนี่ยไปตื้ออิชิถึงสามครั้งที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับโดยที่เรื่องเงินไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เงื่อนไขมันจึงเป็นที่มาว่าเงินค่าเหนื่อยเพียงแค่
อืม
สองหมื่น เหรียญหรือ หกแสน บาทเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากนะครับแต่อิชิอยากจะมาเพราะว่า
ครับ
สมุทรปราการมีเป้าหมายตรงกันคือต้องการพัฒนานักเตะนะครับพี่เจี๊ยบมีข้อเสนออันเดียวว่าไปช่วยทำให้นักเตะไทยเก่งขึ้นหน่อยนะฮะซึ่งอิชิโอเคกับข้อนี้มากในตอนนั้นนะโยอืม
อืมอืม ครับอ่าในตอนนั้นคือ
อืม
พอเวลาผ่านมาแน่นอนว่าสมุทรปราการ ในปีฤดูกาลนี้เอาดีกว่าสมุทรปราการมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากสมุทรปราการปล่อยนักเตะที่
ครับ อืม
ที่ เงินเดือนแพงๆแล้วก็อยากจะเปลี่ยนแปลงพอดีไม่สามารถต่อสัญญากันได้ก็คือสัญญากันไม่ลงตัวนี่แหละนะครับ
ครับ อืม
อ่ะพอต่อกันไม่ได้อิชิเลือกนักเตะทุกคนนะครับไปหาเยาวชนเองนักเตะหลายๆคนที่ดึงขึ้นมาหรือว่าแม้กระทั่งนักเตะต่างชาติแม้ว่ามันจะลงตัวบ้างไม่ลงตัวบ้างแต่หลายคนก็ชื่นชมพี่ปูว่าอิชิ
อืม
ทำสมุทรปราการในทรัพยากรที่มีได้ดี แต่พอหมดสัญญาอ่ะเรามาพูดถึงพอหมดสัญญาแน่นอนว่าสัญญาเนี่ยจริงๆมันเป็นสัญญาตั้งแต่
อืม
ถ้าเป็นเขาเรียกว่าฤดูกาลปกติพี่ปู
อืม ครับ
ถ้าฤดูกาลปกติเนี่ยพฤศจิกานี่จะหมดละ
อืม
ใช่ไหมเพราะว่ามันจะปิดซีซั่นพอดีถ้าเป็นเป็นปฏิทินเก่า
ครับ
ซึ่งมันลากยาวมา
ใช่
ใช่ส่วนใหญ่นักเตะจะหมดพฤศจิกาธันวาอะไรประมาณเนี้ยมันจะเป็นปฏิทินเดิม
อา ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าปฏิทินใหม่ของเมืองไทยในนู่นมันต้องไปมีนาเมษาพฤษภาอะไรแนวนู้นแหละ
อืม
นะครับ
ครับ
พอหมดแบบนี้เนี่ย เขาว่ากันว่านะว่า ทางผู้ใหญ่ของบุรีรัมย์ก็มาพูดคุยว่าอยากจะได้ตัว อ่าอิชิอิ มาช่วยทีม
อืมอืม
อืม แล้วก็พูดคุยแล้วก็อาจจะมีการขอกันด้วยแล้วซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยผมว่า
อือ
อืมด้วยด้วยทรัพยากรด้วยกำลังเงินของ ของบุรีรัมย์ แล้วก็แนวทาง ผมว่าน่าจะตอบโจทย์แล้วก็ให้
อืม
ให้อิชิพอใจพอสมควร ผมว่าเพราะว่าเขาก็มี
อา
อะคาเดมี่ที่แข็งแรงหนึ่งก่อน
อา
สองมีตัวผู้เล่นที่จะให้ใช้แล้วบุรีรัมย์เป้าหมายชัดเจนคือการลุ้นแชมป์วันนี้ถามว่าอิชิทำ
อืม
สมุทรปราการได้ประสบความสำเร็จไหมพี่ปู่เราต้องปรบมือให้ว่าเขาตอบโจทย์สมุทรปราการได้คุ้มทุกเม็ดเงิน
อืม อืม
ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ได้เยอะมาก
อันนี้ใช่เลย
อันนี้ไม่มีใครปฏิเสธเลยพี่ปู
อืม
แล้วนักเตะที่ที่อยู่ตอนนี้เนี่ย
ครับ
มันจะสานต่อยังไง
อืม
อันนี้เป็นโจทย์สมุทรปราการก่อน ขณะที่โจทย์ของบุรีรัมย์แน่นอนว่าประธานสโมสรคุณเนวินเคยประกาศแล้วว่าเขาเนี่ยคือ
อืม
head ของ head coach แต่วันนี้เนี่ยถ้าใครใครรู้ดีว่าการเอาอิชิอิไปการเอาคนญี่ปุ่นไปเนี่ย
อืม
คนญี่ปุ่นมีมี
อืม
passion ในการทำทีม
ครับ
มีเป้าหมายแล้วก็มีเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวของตัวเองในการทำฟุตบอลเยอะมาก
ครับ
ผมว่าน่าจะมีการพูดคุยตรงนี้
อือฮึ
แล้วให้อิสระพอสมควรหลายคนบอกว่าถ้าอยู่ที่สมุทรปราการได้จัดตัวเองนะ
อืม
ไปบุรีรัมย์ไม่ได้จัดนะ
อืม
ผมว่าน่าจะมีการพูดคุยตรงนี้ว่าอ่ะถ้ามาให้อิสระเต็มที่เลย
อืม อืม
แล้ว
อืม
การเปลี่ยนแปลงของบุรีรัมย์ผมว่าอาจจะต้องใช้เวลาอิชิอิไม่ใช่โค้ชที่ไปสามวันแล้วเปลี่ยนทีม change ให้ได้วิ่งเหมือนสมุทรปราการเล่นฟุตบอลสนุกเหมือนสมุทรปราการนะ
อืม อือฮึ
แต่ถ้าได้อิชิอิไปจริงพี่ปู
อืม
เวลาสักอาทิตย์อาอีกสักเดือนหนึ่งสองสามเกม
อืม
ให้เวลาอิชิในการ change ทีมสักนิดหนึ่งผมว่าจะเห็นอะไรดีๆจากสมุทรอาจากบุรีรัมย์แน่นอนเพราะหนึ่งบุรีรัมย์กล้าใช้นักเตะดาวรุ่ง
อืม ครับ อืม ๆๆ
เยอะพอสมควรสองบุรีรัมย์มีนักเตะต่างชาติ
อืม
ที่พอฝากผีฝากไข้ได้
อืม ๆ
อ่าสามชั่วโมงนี้บารมีอิชิถึงแน่นอน
อืม อือฮึ
อ่ากับบุรีรัมย์
ครับ ครับ
สี่
อา อืม
ครับอาสี่จับตาดูดีๆว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ของบุรีรัมย์เนี่ย
อา อืม
อิชิจะสามารถกลายเป็น head ของ head coach ได้ไหมอ่า
<laughs> เอาอย่างงั้นเลยนะ
อ่า
อะ ขณะเดียวกันนะครับ เมื่อกี้พี่โยบอกว่า อ่า บุรีรัมย์เขาขอพี่เจี๊ยบ แต่ผมได้ยินจากผู้เล่นที่พี่เจี๊ยบคุยกับผู้เล่น เขาบอกว่า
ครับ
อ่า พี่เจี๊ยบบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าไป จะไปบุรีรัมย์ได้ยังไง เออ พี่เจี๊ยบไม่รู้เรื่องนะเขาบอกว่าไม่รู้เรื่องนะ
อืม
อ่า เราก็ไม่รู้ว่า
ครับ
ว่าอันไหนที่จริงหรือไม่จริงนะครับ แต่ว่า อ่าแฟนๆที่ถามกันมาใน
ครับ
YouTube บอกว่าไปแน่แล้วเหรอ ชูเสื้อแล้วเหรอ ยังไม่ชัวร์ ยังไม่ชูนะครับถ้าจะเอาชัวร์ก็คือชูเสื้อนะครับ
ยัง ครับ
แต่ว่าอันเนี้ย
ถูกถูกครับ
เวลาเรา เวลาเรานำเสนอข่าวเนี่ย เราต้องใช้คำว่าถ้าไปนะครับ หรือว่ามีแนวโน้มว่าจะไป อันนี้เรียนท่านผู้ชมอย่างนี้ก่อนนะครับ
ใช่
เพราะว่า อ่า บางท่านก็บอกว่าไม่ชัวร์ อ่า ยังชัวร์หรือยังอะไรเงี้ย ถ้าจะรอชัวร์ อันนั้นต้องมาพูดหลังจากวันที่ชูเสื้อแล้วนะครับ
ชูเสื้อแล้ว
อ่ะแต่การ
ใช่ครับ
การอะไรเงี้ยโน้มมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ ข่าวๆที่มันออกไปกระแสออกไปมันเป็นแบบนี้นะครับ